นายสมหวัง พ่วงบางโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมการจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัย และอาหารที่ใช้วัตถุดิบปลอดภัยจังหวัดอุตรดิตถ์ พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนภาคเอกชน ผู้ประกอบการร้านอาหารในจังหวัดอุตรดิตถ์ สื่อมวลชนและประชาชนเข้าร่วมงาน นายวรเชษฐ์ ชาวเหนือ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์ ได้ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และสถาบันการศึกษา จัดมหกรรมงานจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัย และอาหารที่ใช้วัตถุดิบปลอดภัยจังหวัดอุตรดิตถ์ ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณลานจอดรถหลังห้างสรรพสินค้า ฟลายเดย์ อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อจับคู่ธุรกิจการค้าระหว่างเกษตรกรและร้านอาหาร สอง เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้บริโภค สาม เพื่อเพิ่มช่องทางในการเข้าถึงสินค้าเกษตรปลอดภัย โดยภายในงานประกอบด้วย การจำหน่ายสินค้าเกษตรอินทรีย์และเกษตรปลอดภัย สามสิบ ล้าน การจำหน่ายอาหารสำเร็จรูปที่ใช้วัตถุดิบปลอดภัย ยี่สิบ ล้าน การจำหน่ายสินค้าแปรรูปของกลุ่มเกษตรกร การจัดแสดงนิทรรศการด้านการเกษตรอินทรีย์ เกษตรปลอดภัย เกษตร พี จี เอส นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการแสดงดนตรีจากศิลปินชื่อดังทุกวัน ตลอดจนการสาธิตการประกอบอาหารจากวัตถุดิบปลอดภัย โดยเชฟชื่อดัง และยังมีกิจกรรมส่งเสริมการขาย มาร่วมสนุกและแจกของรางวัลให้กับผู้ร่วมงานตลอดทั้งวันอีกด้วย